โครงการนี้ได้ช่วยฝึกอบรมเยาวชนฟิลิปปินส์แล้วกว่า สามหมื่น คน เป็น สามหมื่น คนที่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ
เราต้องเรียกเขาด้วย
ที่ช่วยทำให้พวกเขามีความหวังสำหรับอนาคต
คุยกับเขา
ว่าไงลูก
นับถอยหลัง ห้าร้อยเก้าสิบห้าวันสู่ปีแห่งเอเชีย
ไง ฮะ
คุยเลย
นี้จะมีโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงของลาวที่เชื่อมทั้งจีน
ว่าไงครับกึ๊กกู ฮะ
เวียดนามและไทย ติดตามจากคุณวาเซนครับ
ฮะจะคุยกับกงเหรอลูก
สวัสดีครับ รัฐบาลลาววางแผนสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงเหนือใต้จากคุนหมิงของจีน
ฮะ ฮะ อ๋อ ว่าไงครับ
สู่กรุงเวียงจันทน์และเส้นทางสายตะวันออกตะวันตก
ใครจะคุยกับกงใช่ไหมลูก
เชื่อมลาวต่อติดชายแดนเวียดนามสู่สะหวันนะเขต
เออ มียักคิ้วด้วยแต่เด็ก
ติดชายแดนไทยโดยคาดว่าทางรถไฟทั้งสองสายนี้จะเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ
ฮะ รูปหล่อนี่เจ้าชู้นี่หว่า ฮะ พูดได้ป่ะ
พรุ่งนี้มาติดตามสาม
พูดยังไม่ได้
รู้กันต่อนะครับ
พูดได้ไหมครับ
รัฐบาลลาวยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไป
อ๋อ
แม้จะมีเสียงเตือนจากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ
ว่าไงลูกฮะ
เอ ดี บีว่าอาจต้องใช้งบถึง
ฮะ ใคร
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประจำปีของลาว ซึ่งถือว่าสูงเกินไปสำหรับประเทศกำลังพัฒนา สวัสดีครับ
ฮะ เอ้ยฮะ ใครคุยกับกงบ้างลูกไหนคุยหน่อยดิกุ๊กกู ฮะ
ว่า เสี้ยววินาทีของความรู้สึก มันเกิดขึ้นตอนไหน มันเกิดขึ้น
อืม
ตอนที่เรามีความสุข
ฮะ ใช่ อ๋อ เอ้ย น้องไท้ เอ้ยโย อืม
ถ้าเสี้ยว
ว่าไงลูก
ให้ส่งต่อไปยัง
ไอ้ยา
ราบรื่น
อืม ว่าไงครับคุณดีฮะ ฮะ เอ้ย
เชื่อมทุกเสี้ยวความรู้สึก
อื
ในเสี้ยววินาที
ม อืมอืม
ดีแทคไทรเน็ต
อืม
สร้างโครงข่ายอัจฉริยะที่มีแบนด์วิดท์กว้างที่สุด
เจ๊ อือ ว่าไงครับ
ความรู้สึก
อืม
ในทุกเสี้ยววินาที
ฮะ เฮล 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 แปลว่าอะไรอ่ะใครจะพูดอะไรหรอ หืมใครจะพูดอะไรของหืม หืม